ระบบหมุนเวียนเลือดทำหน้าที่ลำเลียงอาหารการไหลเวียนเลือดไม่จบง่ายๆ ปลายทางที่ฝันกำจัดของเสียและสิ่งแปลกปลอมมากมายขนาดนั้น ยังถามใจต่อสู้ชีวิตกับเชื้อโรคที่มีพิษหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด เชื้อโรคเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องแลกเปลี่ยนก๊าซกลับมาใช้ รักษาสมดุลร่างกาย เก็บอุณหภูมิและรักษาร่างกายของเราให้ดีและดี ต่อไป เดินต่อช้าๆก็ต้องไปเจอหัวใจ ด้านซ้ายที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือน้ำเลือดเท่านั้น ถ้าในวันนี้หัวใจยังมีสี่ห้องของฉัน ต้องก้าวไป
นั้นทำหน้าที่ปกปิดให้น้ำเลือดนั้นยังอยู่ยังติน ไม่ไหลปนกันสองทาง
เลือดนั้นมันต้องเดินตามเอเทียมขวา หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันลงมาสู่ห้องล่างขวา แต่ใจยังไงก็ต้องไปให้ถึง ที่สุดขึ้นไปห้องบนซ้าย และไหลลงมาห้องล่างซ้าย ให้จดจำว่าต่อไปคือร่างกาย ให้เธอจดจำเพียงเท่านี้ จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องจำต่อไป
เราเดินทางไปหลังกันต่อไหม แม้พลาดพลั้งเลือดเสียอะไรเข้ามา แม้เลือดเสียนั้นจะมีมากมาย ฉันยังไม่ตายปลอดรับไปฟอกไง ถึงเลือดเสียนั้นจะต้องหมดหวังแต่เลือดดียังไหลสู่เข้ามา ขึ้นมาอยู่ที่ห้องบนซ้าย ลงไปล่างซ้ายแล้วไปสู่ร่างกาย
วัคซีนคือเชื้อโรคที่ตายอ่อนแร ง ฉีดเข้าร่างกายเข้าไป มันจะออกฤทธิ์ในตอนไหน กระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกัน เซรุ่มถึงมันจะแพงนั้น แต่มันก็ดีที่รักษาร่างกายให้เราสู้เดินต่อก้าวไป ถ้าคนที่ดื้อไม่รักษา จะเจ็บจะป่วยก็คงต้องทนต่อไป
ระบบเลือดแบบปิดที่มีนั้นแลกเปลี่ยนสารต่างๆผ่านเซลล์ไปแม้มันล้มมันก็คงไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังคงหายใจแล้วระบบเลือดเปิดที่มีหวังมาพบมากในพวกแมลงไงไม่มีเลือดฝอยก็คงไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังคงหายใจ